อิการันอิตถีลิงค์ รัตติสัทธปทมาลา ราตรีกลางคืน รติ รตี รติโย ละโตยะ รติง รัตติยา รัตติหิ รัตติภิ รัตติหิ รัตติภิ รัตตินาง รัตตินาง รัตยา รัตยัง รัตติง รัตโต รัตติยัง รัตติสุ รัตติสุ วิธีเปลี่ยนวิภัตติ หลังอิวรรณะและอุวรรณะในอิตถีลิงค์ แปลงวิภัตติฝ่ายเอกวจนะ ตั้งแต่นาตติยาถึงสมิง สัตตมี นาสะสมาสะสมิงเป็นยา แปลงสมาเป็นอา และแปลงสมิงเป็นอังบ้าง เพราะสระที่แปลง มา มาจากวิภัตติ แปลงอิเป็นยะ แปลงสมิงวิภัตติเป็นโอบ้าง ศัพท์แจกตามรัตติศัพท์ เว้นปฐมาวิภัตติรูปละโตยะ ปัญจมีวิภัตติรูปว่าลัตยา และสัตตมีวิภัตติรูปว่าลัตยา ลัตยัง ลัตติง ลัตโตที่เหลือแจกเหมือนรัตติศัพท์ ทุกประการ เฉพาะศัพท์ที่มีติ ปัจจัยต่อท้าย มีรูปเหมือนรัตติศัพท์ได้ทุกรูป คือตรงนี้นะครับ เฉพาะรติศัพท์เท่านั้น ศัพท์แจกตามรติมีดังนี้ ปฏิส่วนบุญ ยติความสมควร วุติคำอธิบายสูตรกิตติชื่อเสียง มุตติความหลุดพ้น ติติ ความอิ่ม ขันติความอดทน กันติความชอบใจ สันติ พระนิพพาน ตันติแบบแผน สิทธิความสำเร็จ สุทธิความบริสุทธิ์ อิทธิความสำเร็จ ฤทธิ์ พุทธิความเจริญ พุทธิความรู้ โพธิโพธิญาณ ภูมิแผ่นดิน ชาติการเกิด ปีติ ปิติ ความอิ่มใจ สูติการเกิด นันทิความเพลิดเพลิน สนธิการปฏิสนธิ สานิผ้าม่าน โกติ โก ติ ปลาย โกดิ ทิฏฐิความเห็น วุฒิความเจริญ ตุทิความยินยินดี ยัตถิไม้เท้า ปาลิ ลำดับแถว อาลิ ฝั่งน้ำ นาลิทะนาน เกลิการเล่น สติความระลึกได้ มติความรู้ คติการไป จุติ ตายเคลื่อน ทิติความเพียร ยุวติหญิงสาว วิกติการเปลี่ยนแปลง รติความยินดี ลุจิความชอบใจรัศมี อสนิสายฟ้า วสนิผ้า โอสถิ ดาวประจำรุ่ง อังคุลินิ้วมือ ทุลิ ทุลีฝุ่นละออง ทุนทุพิกองใหญ่ โทนิรางไม้ อับวิ อะตะวิ ป่าดง ฉะวิผิวหนัง อิการันอิตถีลิง รัตติสัทธปทมาลา ราตรีกลางคืน รติ รตี รติโย ละตุยะ รัตติง รัตติยา รัตติหิ รัตติภิ รัตติหิ รัตติภิ รัตตินัง รัตตินัง รัตยา รัตยัง รัตติง รัตโต รัตติยัง รัตติสุ รัตติสุ วิธีเปลี่ยนวิภัตติ หลังอิวรรณะและอุวรรณะในอิตถีลิงค์ แปลงวิภัตติฝ่ายเอกวจนะ ตั้งแต่นาตติยาถึงสมิงสัตตมี นาสะสมาสะสมิงเป็นยา แปลงสมาเป็นอาและแปลงสมิงเป็นอังบ้าง เพราะสระที่แปลง มา มาจากวิภัตติ แปลงอิเป็นยะ แปลงสมิงวิภัตติเป็นโอบ้าง ศัพท์แจกตามลัตติศัพท์เว้นปฐมาวิภัตติรูปละโตยะ ปัญจมีวิภัตติรูปว่าลัตยา และสัตตมีวิภัตติรูปว่าลัตยา ลัตยัง ลัตติง ลัตโตที่เหลือแจกเหมือนลัตติศัพท์ ทุกประการเฉพาะศัพท์ที่มีติ ปัจจัยต่อท้าย มีรูปเหมือนรัตติศัพท์ได้ทุกรูป คือตรงนี้นะครับ เฉพาะรัตติศัพท์เท่านั้น ศัพท์แจกตามรติมีดังนี้ ปฏิส่วนบุญ ยติความสมควร วุติคำอธิบายสูตร กิตติชื่อเสียง มุตติความหลุดพ้น ติติความอิ่ม ขันติความอดทน กันติความชอบใจ สันติพระนิพพาน ตันติแบบแผน สิทธิความสำเร็จ สุทธิความบริสุทธิ์ อิทธิความสำเร็จ ฤทธิ์ พุทธิความเจริญ พุทธิความรู้ โพธิโพธิญาณ ภูมิแผ่นดิน ชาติการเกิด ปีติ ปิติ ความอิ่มใจ สูติการเกิด นันทิความเพลิดเพลิน สนธิการปฏิสนธิ สานิผ้าม่าน โกติ โก ติ ปลาย โกดิ ทิฏฐิความเห็น วุฒิความเจริญ ตุทิความยินยินดี ยัตถิไม้เท้า ปาลิ ลำดับแถว อาลิ ฝั่งน้ำ นาลิทะนาน เกลิการเล่น สติความระลึกได้ มติความรู้ คติการไป จุติ ตายเคลื่อน ทิติความเพียร ยุวติหญิงสาว วิกติการเปลี่ยนแปลง รติความยินดี รุจิความชอบใจ รัศมี อสนิสายฟ้า วสนิผ้า โอสถิ ดาวประจำรุ่ง อังคุลินิ้วมือ ทุลิ ทุลีฝุ่นละออง ทุนทุพิกองใหญ่ โทนิรางไม้ อับวิ อะตะวิ ป่าดง ฉะวิผิวหนัง